เบิ่งข้างหลัง พี่น้องพี่น้อง เห็นอยู่บ่ครับ ยินแนวๆ อยู่ สบายสบายแบบลูกอิสาน สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็อยู่กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาเขาให้ไก่ นี่ครับ กำลังให้เขาครับ นี่ครับ สมาชิกใหม่เฮาครับพี่น้อง อันนี้ก็สมาชิกเฮากำลังกอดได้จักตัวแล้ว สามตัวแล้วครับพี่น้อง กอดสามตัวแล้วอยู่ในนี้ ข้างนั้นก็มันยังเนาะบัด ครับ ไล่ตอดกันอยู่นะ เอา อย่าตีกัน กำลังหาขึ้นฝูง หยุด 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 กำลังขึ้นฝูงครับ นี่คือไก่น้อยเฮาครับ เดี๋ยวสิพาไปปล่อยสักหน่อย เอาเขาให้บางหันนี่ เจ้านี่พ่อไหนให้อยู่ครับ หลายคอก เดี๋ยวอาหารให้ไก่ก่อนครับ นี่คือก็หิวสนั่นเลยครับ สองตัวก็สั่นล้านแสนกลครับ เดี๋ยวขอตักอาหารให้ก่อนครับ ครับ ให้ไว้แล้วครับพี่น้อง เอาอาหารให้ รุ่นหนึ่งครับ นี่ครับ ฟาร์มไก่เฮา ไปเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง ไก่น้อย ถึงใส่หนูไปกอกเฟืองนำครับพี่น้อง สิมานบ่มานพามาเบิ่ง ไก่น้อยซุ่มก็อยากออกแฮงนะครับ เดี๋ยวยามหนูก่อนครับ จั่งสิมาปล่อย หนูมาขวดเฟืองอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับ นี่ผมก็ใส่บ่วงไว้นี่แน่ ต้องเป็นแน่ข้างหลังนี่แน่ครับ เบิ่งข้างหลัง พี่น้อง พี่น้อง อ่ะ เห็นอยู่บ่ครับ ยินแนวๆ อยู่ มันเกี่ยวแท้ละ มานมาแล้วครับพี่น้อง หนูออกจากฮูมานี่ครับ มานมาแล้ว มานมาแล้ว เดี๋ยวผมปลดก่อนครับพี่น้อง มาคนเดียวไม่ไผถือกล้องให้ หนูกับมานมาตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เอาไปไว้แล้วบางหัน ปล่อยไก่ก่อนครับ โอ้ย อยากออกแฮงนะครับ ไก่น้อย ไปแล้วครับคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ยังข้างนี้ครับพี่น้อง พวกนึงข้างนี้ครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกครับ คือบ่อยากรุ่นกลางครับ นี่ครับ รุ่นกลาง รุ่นกลาง นี่ครับ ในนี้มีร้านใส่พับทองที่สิตี 4 ล้าน 4 เด้อครับนี่ ครับ ปล่อยออกหากินตามธรรมชาตินี่ครับ ลงไฮ่นาครับพี่น้อง รุ่นนี้ สองตัวเคลียร์กินอยู่พู้น นี่ครับ กินข้าวตกข้าวเหี่ย ยามมื้อแลงก็สิรวมพลให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สมาชิกเนาะ ปล่อยให้กินตามธรรมชาติครับ ในเวลาเพิ่นอยากเข้าคอกครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ จุ่มหนึ่ง นี่นะครับพี่น้อง วิธีคนเลี้ยงไก่ครับ ใจมักครับพี่น้อง เลี้ยงท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่แหละครับ นี่ครับ ครับผม ถ่ายขวางเก่าครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ